สวัสดีค่ะทุกคน <laughs> ฝนตกอุตส่าห์ตื่นตั้งแต่เจ็ดโมงเช้านะคะ ฝนแบบลงแบบพุบพุบพุบเลยนะคะ ว่าจะแอบไปหยอดขวดตอนเช้าๆนะคะ คือไม่มีคนตื่นยังไม่มีใครตื่นอะแต่ว่าห้างเขาเปิดแล้วเนาะก็อยากจะไปหยอดตั้งแต่เช้าๆแต่ว่าบรรยากาศไม่เป็นใจนะคะ น้องคือตกกระหน่ำแบบปุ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 บเลยต้องหยุดนะคะ จนถึงตอนนี้ จะสิบโมงแล้วมั้ง เก้าโมงสี่สิบห้านะคะ ตื่นมาตื่นมาตั้งแต่เจ็ดโมงจะออกไปแบบว่าก่อนที่จะกินอาหารเช้าเลยตอนนี้จะสิบโมงแล้ว ยังไม่ได้ไปไหนเลยจ้ะฝนก็ยังแบบว่าตกปล่อยๆ แต่ก็ต้องไปนะคะ เพราะว่า ช่างเขาเก็บ นี่ <laughs> มาให้ช่อนะคะ ซึ่งกลิ่นเบียร์กลิ่นเบียร์กลิ่นอันเนี้ยมันเริ่มออกแล้วนะคะ ทุกคนไว้ในห้องคือช่วงหน้าหนาวอะเราก็ไม่ได้เปิดหน้าต่างเนาะกลิ่นมันก็ยังอยู่ในบ้านนะคะ คือมันต้องออกไปแล้วค่ะ ทุกคนเดี๋ยวจะให้ดูนะคะว่าสองกระสอบที่ช่างให้มานั้นจะใหญ่ขนาดไหนค่ะ ทุกคนอยากอวดนี่นะคะสองสองถุงดำนะคะ จริงๆอะ ถุงเนี้ยถุงข้างล่างนี่นะคะ ชอบแบ่งใส่นี่แล้วนะทุกคน คือตอนที่ช่างอะเขาไปเก็บเขาไปเก็บเอ่อ ล็อกเกอร์นะคะนะไอทุกทุกอันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ คือพนักงานพนักงานที่เขาทำความสะอาดเนาะเขาก็จะเก็บไว้แบบนี้นะคะเขาคิดว่าเออเดี๋ยวเขามาทำงานอีกอาทิตย์หนึ่งเขาจะเก็บไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่านั่นแหละค่ะทุกคนมันต้องเคลียร์ล็อกเกอร์เนาะช่อก็ได้ตรงนี้มานะคะ ก็จะได้ก็จะมีแบบเป็นถุงแบบนี้ทุกอันเลยค่ะ ถุงหนึ่งถุงหนึ่ง <laughs> ถุงหนึ่ง วันนี้ก็ต้องไปหยอดแล้วนะคะ ทุกคนเพราะว่ากลิ่นกลิ่นเบียร์นะเริ่มออกแล้วค่ะ นี่ก็จะได้แบกตัวนี้ไปนะคะโอ้หนักอยู่ตัวนี้ แล้วก็สอบนี้อีกสอบหนึ่งนะคะ ก็จะออกไปแล้ว แต่ว่าทุกคนดูบรรยากาศด้านนอกก่อน ฝนตก แต่ว่าไม่มีลมนะคะ ฝนตกไม่มีลมแล้วก็ไม่มีคนด้วยช่อก็ต้องออกไปแล้วนะคะทุกคนก่อนที่มันจะตกแรงกว่านี้ เห็นเขาบอกว่าตอน สิบโมงหรือ สิบเอ็ดโมงนี่แหละค่ะฝนตก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือจะตกมาแรงมาก เราก็ต้องไปก่อนที่น้องจะตกแรงมากเหมือนตอนเช้านะคะ ไปค่ะ ไปหยอดกัน ลงมา หกสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนแรกดู ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ตอนนี้เป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว สภาพ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ต้องไปค่ะ ก่อนที่มันจะมาถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ <laughs> ไป ลุย
ถึงแล้ว สภาพ
เปียกหมด <laughs> แต่ก็ไม่ยั่นนะคะ ไปหยอดขวดกัน เสร็จแล้วนะคะ ได้มาสามร้อย สามร้อยกว่าโคนนะคะ หนาวมากทุกคน มือยังสั่นอยู่ คือมีขวดที่แบบว่ามันเสียด้วยนะคะ ความหมายของเสียก็คือมันหยอดไม่ได้อะทุกคน ก็เลยแบบโอเค ทิ้งอยู่ประมาณ สามสิบ ขวดนะคะ เพราะว่ามันหยอดไม่ได้ บางอันก็คือไม่มีฉลากนะคะ แล้วที่ได้เยอะแบบนี้ไม่ใช่อะไรนะทุกคน คือเวลามีคนมาหยอดปุ๊บ ช่อรู้ว่าช่อน่ะมีเยอะ มีกระป๋องเยอะ ช่อก็เลยให้เขาไปก่อนนะคะ ให้เขาหยอดก่อน เพราะว่าเราก็เกรงใจเนาะ เพราะว่าเราเยอะนะคะ นี่อันนี้คือขวดที่หยอดไม่ได้นะคะ ช่อก็ไม่เข้าใจว่าทำไมหยอดไม่ได้ ก็ไม่เป็นไรค่ะ ทิ้ง เวลามีคนมาอย่างเงี้ย เขามี เขามีอยู่ถุงนึง เราก็ต้อง เราก็ต้องให้เขาหยอดก่อนนะคะ เพราะว่าของเราเป็นกระสอบใหญ่เนาะ อันนี้คือทิ้งตรงนี้นะคะ อื่นๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็น paper นะคะ อันนั้นก็จะเป็นพลาสพลาสติก อันนี้จะเป็น ช่อทิ้งเก็บ อันนี้จะเป็นพลาสพลาสติกนะคะ อันนี้จะเป็นกระดาษ อันนี้จะเป็นอื่นๆนะคะ นี่ตรงนี้นะคะ